สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง TAMHASARA นะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมา jailbreak และ bypass และวิธีแก้ไขปัญหาในคลิปเดียวกันนี้เลยนะครับนะครับ ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆกดดาวน์โหลดไฟล์มาผมจะทิ้งไว้ให้นะครับ ก่อนที่จะแตกไฟล์นะครับ เพื่อนๆไปปิดแอนตี้ไวรัสก่อนนะครับ มาตามผมนี้เลยนะครับ Start แล้วก็มาที่ Setting นะครับ Update and Security Windows and Security และมาที่ไวรัสนะครับ แล้วก็มา Manage Setting นะครับ แล้วก็ติ๊กให้เป็น Off นะครับทุกคนนะ ก็ปิดไปเลย แล้วก็ไปแตกไฟล์ของเรานะครับ นี่นะครับ แตกไฟล์มาแล้วนะครับ จากนั้นเข้าไปในโฟลเดอร์นะครับ คลิกขวานะครับทุกคนนะ ที่ Skynet Ultra ขึ้นมานะครับ กด Run Administrator นะครับ จากนั้นทุกคนก็เสียบโทรศัพท์เข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะขึ้นชื่อนะครับ ซึ่งหน้านี้เป็นหน้าสวัสดีนะทุกคนนะนะครับ จากนั้นเพื่อนๆกดที่ Option นะครับ แล้วติ๊กเลือก Allow นะครับทุกคน กด Back แล้วก็กด Start ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆ Copy อี ซี ไอ ดี เลข อี ซี ไอ ดี เลขตรงนี้นะทุกคนนะ มาให้ผมนะทุกคนนะ นี่นะครับ กดทดลองมาเลขชุดนี้นะครับ แล้วมาวางลงใต้คอมเมนต์นะทุกคนนะ จากนั้นกด Start ครับ กด Next ครับ แล้วโทรศัพท์ของเราก็จะไปเข้าสู่หน้า Recovery Mode นะครับ จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่ม power นะครับ ปุ่มลดเสียงค้างไว้นะครับ กด start ครับ ปุ่ม power ค้างไว้สี่วิ วางครับ จากนั้นปุ่มลดเสียงยังค้างไว้อยู่นะครับ ตามเครื่องบอกเลยนะทุกคนนะ โอเค หลังจากนั้นปล่อยครับ รอเครื่องทำงานนะทุกคน ถ้าใคร jailbreak ไม่ผ่านนะครับ จะมีวิธีแก้ไขปัญหาอยู่นะครับ รอสักครู่นะ กด install this driver นะครับ เครื่องของเราก็ jailbreak เสร็จเรียบร้อยแต่ว่ายังติดหน้าสวัสดีอยู่นะทุกคนนะ ยังค้างอยู่หน้านี้อยู่นะครับ หลังจากที่เรา jailbreak เสร็จนะครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปบายพาสนะครับ เรามาดูวิธีแก้ไขปัญหาก่อน สำหรับใครที่ jailbreak ไม่ผ่านนะทุกคน ให้กด shift ค้างไว้นะครับ แล้วก็กด restart นะทุกคนนะ กด shift ค้างไว้อยู่นะครับ จนกว่าจะขึ้นหน้า มีการ setting หรือว่าการตั้งค่าของเครื่องนะครับ ยังค้างไว้อยู่นะครับ โอเค มาหน้านี้นะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวนะครับ Start up Setting เลยนะ นี่ตัวนะ แล้วก็กด Restart Computer ไปนี่นะครับ Restart ตรงนี้นะครับ รอเครื่องบูตขึ้นมานะครับ โอเค หลังจากนั้นให้กด เอฟ เจ็ด นะครับทุกคน นี่นะครับ เอฟ เจ็ด ตรงนี้นะครับ ปุ่มนี้นะครับ กดไปเลย แล้วหลังจากนั้นเราก็รอเครื่องบูตขึ้นมานะครับ สำหรับท่านไหนที่ jailbreak ไม่ผ่านนะครับ แก้ไขวิธีนี้นะนะครับ หลังจากที่เรา jailbreak เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปบายพาสโปรแกรมฟรีหรือว่าโปรแกรมเสียตังค์ได้เลยนะครับ โอเค ตัวอย่างมีให้เลยนะครับ โอเค เรามาใช้โปรแกรมฟรีกัน ก็คือโปรแกรมที่สองนี้นะครับ Skynet ตัวนี้นะทุกคนนะ เปิดขึ้นมานะครับ กดแตกไฟล์อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็คลิกที่ SkyNetTool นะครับ Run Administrator นะครับ นะครับ จากนั้นนะครับ ถ้าโทรศัพท์ไม่ Connect นะทุกคนนะ เราลองถอดเสียบใหม่นะครับ ก็ยังไม่ Connect อีกนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ติดปัญหานี้นะครับ อ่าเสียบใหม่ก็ยังไม่เจอนะครับ ให้เราไปที่ สาม ยู Tool นะครับ ไปที่ สาม ยู Tool นะครับทุกคน เปิดโปรแกรม สาม ยู Tool ขึ้นมานะครับ ไปที่ Toolbox นะครับ แล้วมาที่ iTunes Utility นะครับ นะครับ จากนั้น Repair Driver นะครับ กด Repair Now นะครับ รอเครื่องทำงานนะทุกคนนะ ถ้าใครยังไม่ได้ก็ให้ลอง Repair นั้นหลายๆครั้งดูนะครับ กด Confirm ไปนะครับ โอเค เราก็จะเจอโทรศัพท์แล้วนะครับ จากนั้นเรามาเปิดโปรแกรม SkyNet Tool เราขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วลองถอดเสียบสายใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะ ก็จะเจอเครื่องของเรานะครับ ติดปัญหาขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้กดคัดลอก เอส เอ็น ลงมาใต้คอมเมนต์ให้ผมนะครับ นี่นะครับ คนละชุดกับตอน jailbreak นะทุกคนนะ ผมลงทีแบนให้เสร็จนะครับ เพื่อนๆก็กด Activate Hello นะครับ Device นะทุกคนนะโอเคครับ เครื่องเราก็จะเข้ามาได้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ เพียงเท่านี้นะทุกคนนะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ